ขอให้แยกแยะให้ออกนะถ้าโจมตีกันทุกเรื่องมันไปไม่ได้หมดทุกอันนะเข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมนี่มาตรการระยะสั้นนะ2 เดือนเองนะ ไม่ได้แจกไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้ดีแต่แจกเงินอันนั้นคือต้องเห็นใจคนผู้มีรายได้น้อยอยู่ในช่วงนี้เพราะเขาไม่มีรายได้ นะผู้ประกอบการข้างล่างเนี่ยค้าขาย ขายอาหารขายร้านเล็กๆน้อยๆมันต้องดูหมดอ่ะเพราะนี่อีกส่วนหนึ่งนะนอกจากบัตรประชารัฐโอเคไหม
ท่านนายกแจกคนเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เกินพันแล้วมั้ง ต้องดูอยู่ ก็2 เดือนเอง ใช่ไหมที่ตกลงตัวเลขอันแรกใช่ไหม ถ้า2 เดือนมันมีปัญหาอีกก็ต้องว่ากันต่อไปเข้าใจไหมเป็นระยะระยะนะจ๊ะโอเคนะขอบคุณครับไว้ใจกันบ้างสิจ๊ะ เนาะขอบคุณจ้ะ นายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะนำพา ประเทศไทยของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเหล่านี้ให้ได้ ผมยืนยันอย่างแท้จริงว่าผมและคณะครม.ทุกคน ก็ พร้อมที่จะนำพาพวกเราผ่านพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆในประเทศไทยเวลานี้ไปให้จงได้ ก็ขอแต่เพียงทุกคนช่วยกันร่วมมือกัน
ถ้าท่านฟังให้ครบท่านจะรู้ว่าการให้เงินช่วยเหลือเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองนะ ฉะนั้นกรุณาอย่าไปเขียนให้มันเลอะเทอะ ภาวะยามนี้เนี่ยเป็นภาวะยามที่ประเทศกำลังเผชิญปัญหานะ ฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องร่วมกัน ผมเรียนท่านเลยนะ วันนี้เนี่ยเอกภาพของคลังแบงก์ชาติและทุกฝ่ายเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด วาระที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยผ่านการกลั่นกรองผ่านการพูดคุย จากทุกสถาบันเรียบร้อยนะครับและก็ไม่ใช่ออกไปแล้วจบ มันเป็นแค่ชุดที่หนึ่งออกมาในช่วง timing ที่มีในขณะนี้ ต่อไปข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่สามารถ confirm ได้มันอยู่ที่สถานการณ์ของโลก ฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกัน นะครับ เมื่อวานนี้ดูข่าวว่ามีการแจกเงินแสนล้านผมก็ไม่รู้เอาข่าวมาจากไหน เมื่อข่าวยังไม่ confirm แล้วไปเขียนได้ยังไง ประเทศมันไม่ใช่ของเล่นนะ ผมขอยืนยันนะครับว่าวันนี้เราได้เอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาในครม.เศรษฐกิจแล้ว นะครับผมจะขอให้ทางคลังพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคลัง แล้วทางแบงก์ชาติที่เกี่ยวข้องจะออกมาทยอยพูดออกมา
ที่ได้นำเสนอที่ประชุมพิจารณาแล้ววันนี้นะครับ ก็คือการที่จะสนับสนุน นะครับเงิน โดยตรง นะครับให้กับกลุ่ม ผู้มีรายได้หนึ่งคือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับสองเกษตรกร สามอาชีพอิสระ นะครับสามอาชีพอิสระ จำนวนเงินก็เป็นไปตาม ที่พิจารณานี้ก็ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดนะครับให้ จำกัดนะครับเวลาจำกัดไม่เกิน2เดือน นะครับไม่เกิน2เดือน นะครับ ใช้ระบบ e-payment ไม่ยากนะครับเรามีการเตรียมการพร้อมเพราะเรามีประสบการณ์นะครับแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ด้วยในทางอ้อม ในเรื่องของข้อมูลที่จะไปใช้ดูแลประชาชนได้ ดียิ่งขึ้นต่อไป